สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาขึ้นหัวข้อที่2นะครับ ก็คือระบบพิกัดฉาก3มิตินะครับ ระบบพิกัดฉาก3มิติ ก่อนอื่นอาจารย์ขอพูดถึงระบบพิกัดฉาก2มิติที่เรารู้จักกันก่อนนะครับ แต่ก่อนนะครับเรามี แกน x ใช่ไหมครับ มีแกน y อันนี้เป็นระบบพิกัดฉาก2มิตินะครับ ก็คือมีมิติ ในแนวแกน x กับแนวแกน y นะครับ เวลาเราจะพลอตจุดนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าสเกลเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะพลอตจุด32ใช่ไหมครับ เราก็นับ อันนี้1 2 3 1 2เราก็ ลากจาก แกน x ใช่ไหมครับ สมมุติเราจะพลอตจุด32เราก็ลากขึ้นไป ให้มันตรงกับ ตำแหน่ง2ของแกน y นะครับ ก็จะตรงนี้นะครับ32ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น ระบบพิกัดฉาก2มิตินะครับ ต่อไป มาดูระบบพิกัดฉาก3มิติบ้างนะครับ ระบบพิกัดฉาก3มิติ ก็จะประกอบด้วย แกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ ระบบพิกัดฉาก3มิตินะครับ ก็คือ มีทั้งหมด3แกนนะครับนี่เป็นแกน x แกน y แล้วก็แกน z แต่ละแกนจะตั้งฉากกันนะครับ แกน x ตั้งฉากกับแกน y นะครับ แล้วก็แกน z ก็ตั้งฉากกับแกน y แล้วก็แกน z ก็ตั้งฉากกับแกน x นะครับ ตั้งฉากกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับการกำหนดทิศทางนะครับ ทางบวกทางลบ อย่างเช่นแต่ก่อนนะครับ ระบบพิกัดฉาก2มิติใช่ไหมครับแกน x เรามันก็จะมีฝั่งนี้ที่เป็นบวกใช่ไหมครับ1 2 3ตรงนี้เป็น0 0ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ1ลบ2นะครับ สำหรับแกน y ก็มีเช่นกันนะครับ อันนี้เป็น1เป็น2อันนี้ก็คือจุด0 0นะครับ ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็น แกน y ทางลบนะครับก็จะไล่ลบ1ลบ2ไปนะครับ สำหรับ ระบบพิกัดฉาก3มิติก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นแกน x ทางบวกนะครับ แกน x ทางบวกฝั่งนี้นะครับถ้าไล่ย้อนกลับไปก็จะเป็นแกน x ทางลบนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ y ทางบวกย้อนกลับไปจะเป็น y ทางลบ z ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้การกำหนดว่า แกนไหนชี้ไปทางไหนนะครับเราจะใช้กดมือขวาครับกดมือขวา นี่นะครับ กดมือขวา เป็นยังไงนะครับ ก็คือ อันนี้คือแกน x นะครับ แกน y แล้วก็แกน z นะครับ จะเปลี่ยนไปตามทิศทางของกดมือขวานะครับ สมมติว่า มีคนทักว่าอาจารย์ผมไม่ชอบแบบนี้นะครับ สามารถเอา y มาไว้ตรงนี้ได้ไหมนะครับก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวลองดู ถ้าให้ y อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ x อยู่ข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็ z อยู่ทางขวานะครับ ต้องเป็นในทิศทางกดมือขวานะครับ โอเค แล้วก็ จุดตัดของ แกนทั้ง3นะครับ จุดตัด ของแกน ทั้ง3เรียกว่า จุดกำเนิดนะครับ จุดกำเนิด ซึ่งมี พิกัด เป็น 0 0 0 นะครับ พิกัดเป็น 0 0 0 เดี๋ยว เราจะมาลองดูการ เขียนจุดใน ระบบพิกัดฉาก3มิตินะครับแต่ว่าเราใช้กระดาษที่มันเป็น2มิตินะครับในการอธิบายเรื่อง3มิตินะครับ อาจารย์ขอ เขียนเฉพาะ แกนทางบวกนะครับ แกน x ทางบวก แกน y ทางบวก แกน z ทางบวกนะครับ ทางลบที่ต่อไปก็คือละไว้นะครับไม่ได้เขียน ทีนี้เราจะมาดูวิธีการพลอตจุดใน ระบบพิกัดฉาก3มิตินะครับ อาจารย์กำหนดสเกลเป็นแบบนี้นะครับ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3ทีนี้เราจะลองพลอตจุด 1 2 3 นะครับ พอเป็นระบบพิกัดฉาก3มิตินะครับ เราจะใช้ อันนี้เรียกว่า3สิ่งอันดับนะครับ ก็คือประกอบด้วย ตัวเลข3หลักใช่ไหมครับ กลับไปดูที่ เวอร์ชันระบบพิกัดฉาก2มิติใช่ไหมครับ มันประกอบด้วย เราจะเรียกว่าคู่อันดับใช่ไหมครับคู่อันดับ โดยที่หลักแรกนะครับ เอามาจากตำแหน่งของแกน x นะครับx เป็น 3 ตำแหน่งที่ 2 เอามาจากแกน y นะครับ y เป็น 2 ก็จะมาเจอกันที่จุดนี้ นะครับ ทีนี้พอเป็นระบบ พิกัดฉาก3มิตินะครับเราก็จะใช้ 3 สิ่งอันดับนะครับ ในการระบุตำแหน่ง ในนี้นะครับ ตำแหน่งแรกก็คือของแกน x ใช่ไหมครับตำแหน่งที่ 2 แกน y ตำแหน่งที่ 3 ของแกน z นะครับ ตามลำดับทีนี้ วิธีนะครับ เราก็จะ มาดูที่ตำแหน่งแรกนะครับ x เป็น 1 นะครับ x เป็น 1 อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ลาก เส้นให้ขนานกับแกน y นะครับ ผ่านจุด x เท่ากับ 1 นะครับ ลากไป แล้วก็ y เป็น 2 ใช่ไหมครับ เราก็ลากเส้น ที่ผ่าน y เท่ากับ 2 นะครับ โดยให้มันขนานกับแกน x ด้วยนะครับ ต่อไปเราก็จะ ลากเส้น ตรงนี้เกิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ จุดตัดตรงนี้ จุดตัดตรงนี้ แล้วเราก็จะลากเส้นให้ขนานกับแกน z นะครับ ขึ้นไปเป็นระยะ 3 หน่วยนะครับ อันนี้คือเส้นที่ขนานกับ z เป็นระยะ 3 หน่วยก็คือ อันนี้ใช่ไหมครับ จากนี่ 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วยก็คือตรงนี้นะครับ สรุปก็คือ 1 2 3 จุดนี้นะครับ ก็คือจุด 1 2 3 นะครับ จุดนี้คือจุด 1 2 3โอเค